อันดับแรกนะครับ ให้ดึงนี่ครับชิ้นนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ดึงชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ มันจะเป็นกิฟต์นะครับ พอเราดึงออกมานะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาดึงไล่จากตรงนี้นะครับ ดึงค่อยๆค่อยๆดึงนะครับ และชุดนี้นะครับ ก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ก็จะออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นกิฟต์นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเดินลอดสายมาใช้ที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ แค่นี้แหละ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ การติดตั้งชุด Wireless charge นะฮะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดให้ดูนะครับ